แต่เคสนี้เนี่ยมันยากกว่านั้นก็คือหลังจากที่ปลูกถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาหายใจได้ปกติ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือกลับไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าใหม่ แล้วก็เกิดการต่อต้านปอดรุนแรง จนสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิต อันนี้มันเป็นข้อหนึ่งซึ่งเตือนเราเลยนะฮะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันติดง่ายขนาดนั้นเลย มันติดฝังเข้าไปจนถึงระดับจิตใจลึกของเราทำให้แม้กระทั่งเราเจอความอันตรายจากมันมา เรารอดชีวิตเพราะว่าเราได้ปอดที่เราปลูกถ่ายใหม่มาเนี่ยเรายังกลับไปสูบมันใหม่เลย ก็เป็นเคสผู้ชายวัยรุ่นอายุ 20 กว่าๆนะครับสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาสักพักเพราะว่าเพื่อนก็ชวน แล้วก็มีอาการเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ไอมาก มีไข้มาที่โรงพยาบาล อาการก็แย่ลงเรื่อยๆครับจนกระทั่งว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ให้ยาก็แล้วทำทุกอย่างก็แล้วไม่ดีขึ้น สุดท้ายเนี่ยก็ต้องใส่เครื่องปลอดหัวใจเทียมเครื่อง ECMO นะครับทีนี้เราใส่เครื่องไว้หวังว่าเขาจะดีขึ้นครับปรากฏว่าไม่ดีขึ้นมีแต่แย่ลงเลยสุดท้ายเนี่ยต้องทำการปลูกถ่ายปอดให้กับเขาครับ
ก็โดยทั่วไปถ้าเปลี่ยน 1 ข้างเนี่ยจะประมาณ 300,000 เหรียญ2ข้างก็ 500,000 เหรียญเท่าไหร่ 20 ล้าน
มันปลูกถ่ายเนี่ยก็ยากมากอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาอายุเพียงแค่ 20 เอง ในทางการแพทย์โดยทั่วไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เราไม่ปลูกถ่ายปอดให้ เพราะว่าเรารู้ว่าคนที่ปลูกถ่ายปอดไปแล้วเนี่ยอายุจะสั้นลง แล้วใช้ชีวิตจะยากลำบากกว่าปกติเยอะ แต่เคสนี้เนี่ยมันยากกว่านั้นก็คือ หลังจากที่ปลูกถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาหายใจได้ปกติ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือกลับไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าใหม่ แล้วก็เกิดการต่อต้านปอดรุนแรง จนสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิต อันนี้มันเป็นข้อหนึ่งซึ่งเตือนเราเลยนะฮะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันติดง่ายขนาดนั้นเลย มันติดฝังเข้าไปจนถึงระดับจิตใจลึกของเราทำให้แม้กระทั่งเราเจอความอันตรายจากมันมา เรารอดชีวิตเพราะว่าเราได้ปอดที่เราปลูกถ่ายใหม่มาเนี่ยเรายังกลับไปสูบมันใหม่เลยสำหรับท่านที่สูบอยู่ท่านกล้าที่จะเลิกมันหรือเปล่า ถ้าท่านกล้าพอท่านเลิกมันได้แน่ๆอย่าตกเป็นทาสของมันส่วนท่านที่ไม่เคยสูบมาก่อนในชีวิตนี้นะครับอย่าไปคิดจะสูบเพราะมันคือการเอายาพิษเข้าตรงๆในร่างกาย ท่านกำลังทำร้ายตัวเองอยู่